เนี่ยไปดูสถานการณ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลากันก่อนเมื่อวานเนี่ยแตกตื่น
อ่า
พูดเลยว่าแตกตื่นเมื่อทางด้านของโรมาโน่ค่ะโพสต์ขึ้นมาตอนแรกเห็นแล้วต้องดูด้วยนะโรมาโน่จริงหรือเปล่า
อ่าโรมาโน
โรมาโน่ปลอมเยอะมากช่วงนี้
โรมาน่าหรือเปล่า
<laughs> เออจะมีโรมาน่าโรมาโน่โรมาอะไรวะน่ะนะก็แล้วก็มีเดวิดออนสตีนด้วยนะคะสองคนเลยค่ะมารายงานตรงกันนะคะว่าเป๊ป
ครับ เออ
กวาร์ดิโอลาอาจจะตัดสินใจอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้ในซัมเมอร์นี้เลย
โอ้
นะคะก็โหออนสตีนเนี่ยปรากฏตัวในรายการของ Sky Sports แล้วก็พูดถึงประเด็นนี้ว่าเป๊ปเนี่ยถึงแม้ว่าจะต่อสัญญาก่อนไปก่อนหน้านี้ไปสองปีเนาะแต่ภายในสโมสรเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตกันว่า
อีกแล้วอ่ะ
อาจจะอยู่แค่ปีเดียว
ย้อนกลับไปเมื่อสองฤดูกาลก่อนที่ผมไปเจอ ป้าใน stadium tour แล้วป้าเขาบอกว่าโอ้ยเป๊ปพูดถึงลูกสาวไม่อยากให้ลูกสาวเรียนที่อังกฤษคนสุดท้องอ่ะ
อ่าอ่าอ่า เออ อืมอืม
ก็เลยกังวลกันว่าเขาจะไปสุดท้ายเขาก็ต่อ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าสัญญาเขาเหลือสองปีนะ
ใช่
นี่มันยังไม่ครบหนึ่งฤดูกาลเลยนะมันต้องครบมิถุนายนนะ
อืม
แต่ถ้าระดับเป๊ปจะขอออกก่อน ก็ทำได้
ก็ทำได้แหละคือคือทีนี้เนี่ยเอ่อแต่แต่ออนสตีนเขาแบ่งออกแนวแบ่งรับแบ่งสู้นะพอตอนแรกอะพาดหัวข่าวเนี่ยก็ค่อนข้างตกใจค่ะคุณผู้ชมแต่พอไปดูในเนื้อในแล้วเนี่ยเขาก็เขาก็พูดประมาณว่ามันมีแหล่งข่าวอ้างอิงวงในมาว่าเป๊ปอาจจะอยู่แค่ปีเดียวแล้วก็รอจังหวะที่จะประกาศอย่างเป็นทางการแต่อย่างไรก็ตามอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นประโยคที่พอฟังแล้วก็อืมแต่อย่างไรก็ตามก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่ที่จะอยู่จนครบสัญญานะถ้าเกิดยังรู้สึกว่ายังอยากอยู่ต่อไปคือเหมือนยังไม่ได้ตัดสินใจแบบ
อืม อืม
final decision ยังไม่ได้ตัดสินใจเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย บอร์ดบริหารก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็คือ ไอ้เรื่องยื้อไว้คงไม่ยื้อแล้วล่ะถ้ามันมาถึงจุดนี้ใช่ไหมแต่ก็ ติดต่อแคนดิเดตหรือว่าคนที่เล็งเอาไว้ว่าจะมาเป็นแบบผู้รับช่วงต่อจากเป๊ปเอาไว้บ้างแล้ว
อืม
แน่นอนไม่ได้มีพลิกโผเลยค่ะมีใครบ้างก็บรรดาศิษย์เป๊ปทั้งหลายแหละนะมีใครมาเลสกาชาบิอลอนโซ อ่ะมาเลสกานี่คือศิษย์เป๊ปนะใช่ไหม
ใช่ครับ
กู้แฝดเป๊ปเลยดีกว่าลูกสาวดิฉันยังเรียกผิดเลยนึกว่าเป๊ป
<laughs>
กวาร์ดิโอลาไปคุมเชลซีตอนนั้น
เออ
<laughs> เอออ่ะมีมาเลสกาชาบิอลอนโซ
อันนี้ก็ลูกศิษย์
กอปานีเดซาบี้
กอมานี้ก็ลูกศิษย์
อืม
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยใน list เนี้ย คนที่ว่างงานอยู่เลยแน่ๆเนี่ย
ก็คือชาบี้
สามคน สามคนไงเดซาบี้มาเลสกาเดซาบี้กำลังจะว่างถูกไหมแล้วเขาจะไม่อยู่แล้วแล้วก็อลองโซ
เออ
ตัวเลือกแรกเนี่ยตัวเลือกแรกตามข่าวนะเป็นมาเลสกา
โอ้โห
เอ อตัวเลือกแรกตามข่าวคือมาเลสกาค่ะเพราะว่ามีความคุ้นเคยกับสโมสรแล้วก็ รู้แนวทางการทำทีมของเป๊ปเป็นอย่างดีก็รับช่วงต่อได้อย่างไม่ติดขัดแล้วก็ถามว่าผลงานกับเชลซี
อืม
ก็
มีถ้วย
เออมีถ้วยมีของที่ออกก็เพราะว่าตีกับบอร์ดใช่ไหม
ใช่
แต่เทเลกราฟฝั่งเทเลกราฟมองต่างออกไปค่ะมองกอมปานี
อืม
มองว่าเอซองกอมปานีจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ซิตี้เนี่ยมองว่า น่ามาคุมทีมแทนเป๊ป
อืมอืม
นะคะถ้ามองเรื่องของความคุ้นเคยกับสโมสร PremierLeague ก็อาจจะมีมากกว่ามาเรสกาด้วยซ้ำ
อื
นะซึ่งแต่อย่าลืมว่าเขาเป็นคนมีเจ้าของไง
มแต่เขาตกชั้นนะ
ไบเยิร์นมิวนิกจะปล่อยเหรอ
ใช่ ในกรณีนี้นะถ้าให้ analysis นะ
อืม
คือเอนโซมาเลสกาเนี่ย ประสบการณ์จะบอกว่า มากกว่า เออน้อยกว่ากอมบานีก็ไม่ใช่นะเพราะกอมบานีนี่คุมเบอร์ลี่ตกชั้นนะ
ค่ะ
แต่เอนโซพาเลสเตอร์ขึ้นไปแล้วอยู่กับเชลซีหนึ่งฤดูกาล
ก็จริง อืม ก็ได้ใช่แล้วได้
หนึ่งฤดูกาลกว่าๆด้วยนะ
พาไปเล่นบอลถ้วยบอลยุโรปได้
เออได้คอนเฟอเรนซ์
คอนเฟอเรนซ์เออได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ได้คัพบังคับ
ได้ฟีฟ่าคัพ เวิลด์คัพ ส่วนกอมบานีมีโอกาสครับ มีโอกาสในที่นี้คืออะไรรู้ไหมฮะ
อืม
เขาได้บุนเดสลีกากับบาเยิร์นฤดูกาลที่สอง
ค่ะ
พอได้สองซีซั่นติดเนี่ย ถ้าแมนซิตี้มาจีบนี่ผมว่าตัดสินใจไม่ยาก
แต่ต้องบอกว่าเดี๋ยวหลังซัมเมอร์อ่ะถูบรรดากุนซือระดับ
อ่า
เอ เอ บวกอ่ะ
อืม
ว่างกันอยู่หลายคนนะ
อืม
ถูกไหมหลังฟุตบอลโลกก็จะต้องเห็นอีกหรือเปล่าถูกไหม
อันเชลติทูเคิล
เออบรรดาเนี่ยอเชลติทูเคิลที่เขาไม่อาจจะต่อสัญญาก็ได้ หรืออาจจะไม่ต่อก็ได้
ใช่ครับ
นาเกลมันสิ่งเงี้ย
โอ้ใช่ฮะ
ถูกไหม
อืมเยอะนะ
อ่ะแล้วก็บรรดาจากในสโมสร PremierLeague ก็จะมีไคกลาสเนอร์
อือฮึ
เดซอ่ะแล้วก็มีฝั่งของเบซบี้ที่ไปบอกว่าจะลาออกแล้ว
อ่า
มีเอ่อเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นอโซ่ว่างเยอะเยอะหลายคนเลยค่ะ
โอ้นี่ก็เจ็ดแปดคนแล้วนะฮะ ใช่ครับ
มีตัวเลือกหลายคนเลย
อืม
นะก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ
อืม
ส่วนความพร้อมของแมนซิตี้อ่ะเมื่อกี้เราอยากคุยเรื่องนี้มาคุยกันซิตี้นะคะ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิล
ครับ
ก็เกอีลงไม่ได้นะคะ
ติดคัพไทย
ติดคัพไทยใช่นะคะ
อืม
ก็ลงไม่ได้แต่ว่ายังดีมีข่าวดีบ้างก็คือรูเบน ดิอาสกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้ว
อืม
หลังเจ็บ hamstring นะคะ
อืม
แต่ก็อาจจะมีแค่ชื่อสำรอง คนอื่นๆที่ยังต้องพักก็มีโดกูโดกูกวาดิโอ จอห์นสโตน โควาซิสนะคะ ซาวินโยก็
อืม
จัดทัพนี่อาจจะมีการ rotation กันบ้างนะคะ ก็น่าจะให้โอกาสเจมส์ทรัฟฟอร์ดที่เฝ้าเสารายการนี้
ครับ
นะคะ ฟิลโฟเดน มามูส อาเก้ก็อาจจะถูกส่งลงมา
อืม
โรดรีด้วยเช่นกัน เออร์ลิงฮาแลนด์ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเกมนี้นะคะอืม
อืม
นี่แหละ
นำอยู่สองประตูต่อศูนย์
ใช่
นะครับ อืม
แล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ย โอ้โหเอ็ดดี้ฮาวมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยบรูโน่ กีมาไรส์เวนบอตแมน ลูอิสไมลี่นะคะ ที่ต้องรอเช็คความฟิตก่อนแข่ง ส่วนที่หมดสิทธิ์ลงสนามแน่ๆเนี่ยก็จะมีโชลินตันนะ
อืม
ลิฟาเมนโต ฟาเบนแชร์ เอมิลคราฟที่ โอ้โห อาจจะต้องมีการใช้แผนปรับแผน
อืม
กันพอสมควรสำหรับฝั่งของนิวคาสเซิลนะคะ
ครับ
อืม
โดนนำอยู่สองลูกนะ
อืม
ก็ต้อง โอ้โห อาศัยปาฏิหาริย์เลยครับสำหรับทางฝั่งของสาริกาดง
ค่ะ
ครับ
<laughs> มีคนบอกลืมไปคนหนึ่งหรือเปล่าครับอโมริมเหรอคะคุณคุณฟัง
โอ้โห
อโมริม
คนที่ไปจากแมนยูไนเต็ดในฐานะ
เออ
manager นี่หรือว่า head coach นี่
อืม
ค่อนข้างได้งานช้านะ ตั้งแต่ ตอนมูรินโญ่โอเล่ มาจนถึงเอริกเทนฮากนะ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่แต่จำนะ เออ คุณแกนฟาเตอร์ทักมาว่าแกอีไม่ได้กิดคัพไทย
อะไรฮะ
เหมือนมันไม่มีคัพไทยแล้วนี่
ไม่มีคัพไทยน่าจะ เอฟ เอ มั้งครับ ที่เซเมนโยลงได้เลยอะ
เออ เออ อัน อันนี้ อันนี้คุณ
แต่ เอฟเอ เขาน่าจะยกเลิกยกเลิกแล้วแต่คาราบาวน่าจะยังมีอยู่ไหมฮะ
ยก น่าจะยังมีใช่ไหม เออ
ใช่อันนี้คือ
เออ
English Football League นะ
ใช่ มันน่าจะอันนั้นใช่ไหม เอฟ เอ ใช่ไหมที่ยกเลิกไปแล้วอ่ะอืม
ใช่ครับผม คุ้นใช่นะฮะเพราะเซเมนโยลงมายิงเลยฮะ
เออใช่
ในเอฟ เอ Cup อะฮะ
นะคะ
ที่เขาบ่นไง
ว่าไป มีไวรัลนิดนึงแล้วกันเรื่องที่เป็นประเด็นพาดหัวข่าวกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาในการแถลงข่าวก่อนเกมที่เขาพูดเรื่องการเสริมทัพของแมนซิตี้
อ่า อืม
นะคะที่มีการเปิดเผยจากทางเว็บไซต์ Transfer Market นะเนาะว่าในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยซิตี้มีค่าใช้จ่ายสุทธิจำนวน สามร้อยเก้าสิบหก ล้านปอนด์ค่ะ อยู่อันดับ เจ็ด ที่ทีม PremierLeek เนาะ
อืม
เป๊ปก็บอกว่ารู้สึกเสียใจนะ อยากให้ซิตี้เป็นอันดับหนึ่ง ในการใช้เงินหงุดหงิดที่สโมสรไม่ใช้เงินให้มากกว่านี้เนี่ยออกแนว
<laughs> หมายถึงกี่ปีนะครับ
<laughs> ในรอบเอ่อห้าปีที่ผ่านมาค่ะ
ห้าปีหลังเนี่ยโอ้แมนซิตี้อันดับเจ็ดเลยเหรอครับ
ใช่
โอ้อันดับหนึ่งเป็น ฮะแมนยูไนเต็ดเหรอครับ
เออเดี๋ยวฉันก็รอให้คุณเห็นอยู่เดี๋ยวว่าอันดับหนึ่งคือใคร
โอ้หกร้อยเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์เลยนะฮะ อันดับสองอาร์เซนอลสามเชลซีสี่สเปอร์ห้านิว
อืม
หกลิเวอร์พูล เจ็ดแมนซิตี้แต่เอาตามตรง สองสาม ซีซั่นเราก็เห็นอยู่นะซิตี้เหมือนเสริมปีละคนสองคนเองนะ ซื้อที เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านแบบนี้
อืม
นะครับ
เดี๋ยวนี้นะหานี้ก่อน
อ่านี่เขาบอกคุณแกฟาเทอร์บอกว่า เกฮีซื้อมาลงทะเบียนไม่ทันไอ้ลงทะเบียนไม่ทันเนี่ยอันนี้แน่นอนฮะแต่เราเช็คให้อีกทีนะว่า คาราบาวหรือ อี เอฟ แอล เนี่ยยังมี cup tie อยู่หรือเปล่า แต่ เอฟ เอ คัพนะยกเลิกไปแล้ว
อืม
ที่วันนั้น เอเดี๋ยวก่อนฮะ อี เอฟ แอล เนี่ยแหละครับที่ยกเลิกครับ
ใช่ไหมเนี่ยกำลังหาอยู่
เพราะว่า
ว่า
วันนั้นที่เอ็ดดี้ฮาวบ่นไง
ใช่จำได้ว่าเราอ่านข่าวอันเอ็ดดี้ฮาว
เอ็ดดี้ฮาวอ่าโทษทีครับเออ่อคาราบาวชัวร์ครับ
ที่เอ็ดดี้ฮาวพูดว่าทำไม
ทำไมเซเมนโยได้ลงอ่ะอ่าใช่ใช่ฮะคาราบาวครับคาราบาว
มันไม่แฟร์ทำไมเซเมนโยกับเกฮีได้ลงผมไม่ happy เออก็เดี๋ยวเป็นคนอ่านก็เลยจำได้ว่าเอ๊ะเหมือนมันไม่มีแล้วนะ
เออเออใช่ใช่ อ่าถูกต้องฮะ
เออ
นะครับแต่ไอ้ลดลงทะเบียนไม่ทันเนี่ยไม่ทันอยู่แล้ว
อืม
ลงได้แต่ PremierLeek นะครับอ่ะนั่นคือ ค่ำคืนนี้นะครับแต่ว่าเรื่องของเป๊ป
อืม
กวาร์ดิโอล่าครับถ้าเราเอาจากคำพูดเขานะ ล่าสุดเนี่ยมันมีที่นักข่าวแซวเขาถามเขาถามเขาบอกอุ้ย ผมรู้ว่าพวกคุณเขาพูดขำผมรู้ว่าพวกคุณเบื่อผมมากเอาหน้าเดี๋ยวผมอยู่อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวผมก็ไปแล้วแบบเนี้ย
เออเออ
ทนผมอีกหน่อย
อืม
ผมก็เบื่อตัวเองเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> แต่ว่ามันก็เคยมีไปแล้ว
คุณแกนฟาเธอร์นะเล่นมุกอย่าเล่นเล่นมุกนะค่ะบอกครับ
ทำไมครับ
ครับใจ
อ๋อแหม แหม